นี้ท้องร้องหรือยังคะเพราะว่าอยากจะพาคุณผู้ชมไปเอ็กซ์ไซส์ไปเหนื่อยก่อนถึงจะได้กินจะพาไปจับปูนาค่ะใช่ชาวบ้านนะคะ
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ จ้ะ เอาเหรอ
ที่จังหวัดสระแก้วนะ ในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้ว เขาบอกว่าช่วงนี้มีเมนูยอดฮิต คือยำปูนาคุณผู้ชม
อืม
แต่กว่าจะกินได้เนี่ยไม่ใช่ไปซื้อตลาดนะจ๊ะ
จ้ะ
ต้องไปจับเองนะคะไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
เอาเหรอ ไหนดูซิ
บางคนก็ชอบยำบางคนก็เอาไปดองครับ
เอาไปดองใช่ไหมคะจับขึ้นมาให้ดูหน่อย นี่ได้แล้วหนึ่งตัว รูนึงมันจะมีหนึ่งตัวเหรอคะ
ครับมีตัวหนึงมีตัว
นี่ นี่คือปูนา ไปดูลูก มันยังไม่ตายเหรอคะหอย
ยังยังยังไงครับ
โอ้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไหน ปูนาจริงไหมจินนี่
นั่นน่ะสิ ยังไม่เห็นตัวปูเลยอะ
เออ เออพี่ไม่เห็นขาเลยอะปูนาจริงๆต้องขาเกใช่ไหมเออปูนาขาเกเขาบอกอะ
ไม่รู้สิ ต้องต้องปูนาขาเกจริงเหรอคะหรือว่าแค่มุก
เออใช่ใช่อ๋อมันเหมือนในเพลงไงปูนาขาเก
อืม ตัวใหญ่ซะไม่มี
เออ เออใช่เห็นไหมทีมงานเนี่ยเดินให้ดูด้วยน่ะ
ค่ะ เออ
<laughs>
ต้องบอกว่าชาวบ้านนะคะ
เออ
ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ช่วงเนี้ย เห็นว่าเขาออกไปจับปูนากันเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเดินอยู่เมื่อกี้อ่า
อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็จับปูนาจับหอยในทุ่งนาด้วย
อ๋อ อืมอืมอืม
นำไปประกอบอาหารค่ะ นิยมไปทำตำเอาไปตำทำมันปูนะ
อ๋อเหรอ
ไปแกงอ่อม หรือไปยำปูนาก็ได้นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะแบ่งไว้ใช้เป็นเหยื่อในการจับหนู
อ๋อ
เนี่ยดูสิคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าเวลาจะหาปูนามันก็ไม่ได้ ง่ายนะ
มันก็ต้องไปมันก็ต้องไป
มันต้องมีความเชี่ยวชาญอ่ะ
ต้องไปหาในพื้นที่นาอยู่แล้วแล้วก็ต้องสังเกตมันจะมีอย่างเงี้ยจินนี่ถ้าสังเกตตามพื้นดินมันก็จะมีแบบ
ค่ะ รูเหรอคะ
ภาษาชาวบ้านเขาเขาเรียกว่ารูหรือว่าทางเข้าอ่ะ
ค่ะ
เออเนี่ยมันจะเป็นเล็กๆอ่ะมัน
ต้องต้องสังเกตดีๆ
ใช่มันจะมีทางเข้าออกของปูแล้วก็ช่วงเนี้ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงที่ปูเขาจะ
จำศีล
จำศีลอยู่ในดิน
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องมีไปขุดหากว่าจะได้เหมือนกัน
อ๋อ
เออมันก็หาได้ตลอดแหละหลายช่วงอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าช่วงที่มันจำศีลเนี่ย <coughs> เป็นช่วงที่อ่าเขาเชื่อว่าเนื้อมันก็จะแบบมันไง
อ๋อ
โดยเฉพาะมันปูเนี่ยมัน
ค่ะ
มันอร่อยอะไรเงี้ย
อร่อยนะ อร่อยเป็นพิเศษเลยนะคะแต่แน่นอนคุณผู้ชมพอขึ้นชื่อว่าอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจาน
อืม ครับ
บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นมาเนาะ
มันก็ยังตึงเครียดอยู่เนาะชาวบ้านเขาก็ยังกลัวว่าเอ้ย
ค่ะ
<coughs> มันจะมีปะทะรอบสามหรือเปล่ามันจะมี
ค่ะ
ยั่วยุกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยชาวบ้านเขาก็แบบออกไปด้วยหวั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อืมนะคะ ก็ต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ชาวบ้านชายแดนเขาก็บอกว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะนิ่งเงียบหรือว่าอะไรยังไง เขาเตรียมพร้อมอพยพได้ตลอดถ้ามันเกิดฉุกเฉินนะคะฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
อ่า ครับ
ก็กลัวอยู่ครับนิดนึงว่าสี่มี คนแก่กับเด็กอยู่บ้านครับ
อ๋อที่บ้านมีบังเกอร์ไหมคะ
ที่บ้านก็ ก็ก็มีอยู่ครับแต่ห่างครับ
ห่างอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราก็
ครับ
save ไว้ก่อนเนาะคือเฝ้าระวัง
ใช่ ครับ
เพราะว่าเหมือนสัญญาณเตือนมันก็เริ่มมาถี่
ครับก็มาทีก็ดูดูข่าวดูอะไรอยู่ครับ
อ่า
อ้าวคุณผู้ชมเวลาจับปูนามาได้เนี่ยถ้าจับมาได้เยอะๆก็จะไปตั้งร้านขายอยู่ข้างทาง
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
ล้างทำความสะอาดแล้วอุ้ยน็อกน้ำแข็งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือไปทำอาหารกินเองบ้างบางส่วนแล้วก็ขายบ้างบางส่วนนะคะคุณผู้ชมเมนูที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในช่วงนี้ก็คือยำปูนานั่นเอง
อืม อืม อืม
นี่บอกกันหน่อยนะเขาบอกว่าเขาจะเตรียมปูนาก่อนนำปูนาสดเนี่ยมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปน็อกน้ำแข็ง
ครับ
ให้ปูนิ่งจากนั้นนำไปแช่ในน้ำปลาผสมกระเทียมเพิ่มความนัวและก็ความหอมค่ะจากนั้นแกะกระดองแล้วก็แยกชิ้นส่วนเตรียมเอาไว้นะเห็นไหมส่วนการทำยำเนี่ยเขาจะเตรียมน้ำยำก่อน
อืม อื มอืม ครับ อ่า
ตำพริกให้ละเอียดนะเป็นมันจะต้องใส่อะเพื่อความแซ่บ
อืมน้ำลายไหลเลย
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาน้ำตาลมะนาวคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ปูนาที่เตรียมเอาไว้
อ่านี่ไงเนี่ย
นี่เห็นไหมอันนี้ใส่ปูนาลงไปแล้วจะมีเครื่องเคียงด้วยมีแครอทสีส้มๆนะคะมีข้าวโพดมะม่วงนะคะเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้มันแบบกลมกล่อมขึ้นคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยเป็นไงเป็นไงหน้าตา
อ่าอันนี้ยำปูนาเลยเหรอ อืม เออ กินก็แซ่บๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็รสชาติมันปูเนาะ
ค่ะ ใช่
มันก็คงจะมันๆนัวๆอะไรเงี้ยนะ
ถูกต้องนะปูนาสดๆเนี่ยคุณผู้ชมเอาฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
อืม จ้ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้เป็นเมนูยอดฮิตช่วงสถานการณ์ชายแดนเลย
ใช่ค่ะใช่เป็นคือแบบว่าชาวบ้านเขาเอามาคือชาวบ้านไปขุดมาให้มาให้เราคือเขาเพื่อเขาที่จะหารายได้เราก็เลยรับซื้อจากชาวบ้านมาค่ะมาขายมาขายต่อให้ลูก
ค่ะ อันนี้เรามาแปรรูป
ใช่
เพิ่มมูลค่า
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นยำปูนา
ใช่
รสชาติมันจะยังไง
มันจะออกนัวๆถ้าใส่ปลาร้าด้วยนะคะจะออกนัวๆหน่อยแล้วก็อ่าหวานนิดนึงหวานนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวตาม
อื้อหือเห็นไหมมีแบบครบรสค่ะคุณผู้ชมแต่เวลาจะกินให้อร่อยยิ่งขึ้นต้องกินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งใส่กระติบมาเนี่ยแล้วก็จิ้มนะคุณผู้ชมเห็นว่าความมันของมันปูจะซึมเข้าไปเนื้อข้าวทำให้ได้รสชาติหวานมันหอมจากธรรมชาติของมันปู
อ่า ครับ อ๋อเหรอ นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ตอนที่เขากินหักขาหน่อย
ค่ะ
แล้วก็กัดกึ๊บเรียบร้อยเลย
แล้วก็ดูดๆหน่อย <laughs> เออไม่ขนาดนั้นแหมมันต้องมีเทคนิคการกินเห็นไหมเนี่ยเอาข้าวเหนียวไปจิ้ม
อ่าดูดดูดหน่อยเรียบร้อยเลยฟันแตก อืมนี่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  อันนี้ อันนี้พี่ผู้สื่อข่าวกินให้ดู
ค่ะ
อ่านี่โอ้โห
นี่โชว์เลยโอ้โห
อย่าเรียกจิ้มฮะต้องเรียกจ้ำใช่ไหมมันต้องเอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเข้าไปแล้วก็
<laughs> นัวแทน
อะไรนะจุ่มๆไปที่มันปู
ค่ะ อ่า
แล้วก็เอาเข้าปากงี้นะ
โอ้ยพี่เจตหิวเลยนะเช้านี้ต้องบอกว่ายิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งนัวค่ะนี่
เออ เออเออโอ้โหเมื่อกี้เห็นพี่ผู้สื่อข่าวฮะพี่แป๊ก
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวที่อ่า
สระแก้ว
สระแก้วแหมกินนี่ฟินเหลือเกินแซ่บเหลือเกินนะไม่ส่งมาให้ชิมบ้างเลยนะเออ
ค่ะ เออต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของอาหารพื้นบ้านเนาะ
ครับ
ใครมาชิมก็ติดอกติดใจฟังเสียงลูกค้ากันหน่อยค่ะ
โอ้โหครับ
ก็อร่อยมากนะครับ
เขียนว่าช่วงนี้มันจะมันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะมีไข่ด้วย นัวมาก
มันพริกไข่มันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีไข่ช่วงหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รสชาติมันจะยังไงอ่ะ
โอ้ มันครับ แซ่บแซ่บนัว
อันนี้เมนูเด็ดชายแดนเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
โอ้ยเห็นแล้วหิวหิว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ